สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ NBT News ในช่วงค่ำของวันเสาร์ที่ 11 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ ค่ำนี้คุณผู้ชมอยู่กับผมสกรกฎยอดชัย คุณสุพนันท์ฤทธิ์มนตรี และอาจารย์ล่ามภาษามือในวันนี้นะครับ อาจารย์คมคิดสันชนะเกียรติครับ
สัปดาห์นี้กลับมาปฏิบัติหน้าที่ตามปกตินะหลังจากสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยหายไป1สัปดาห์ตั้งใจว่าจะหนีฝุ่นกทมไปสูดอากาศบริสุทธิ์ที่เชียงรายสักหน่อย
เป็นไงฮะ
แต่ปรากฏว่าเชียงรายนี่ก็ฝุ่นไม่แพ้กทมอย่างช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาต้องบอกว่าหลังจากสัปดาห์ที่แล้วกทมเจอฝุ่นไปเล็กน้อยนะเจอฝนไปเล็กน้อยแต่ปรากฏว่าพอหลังจากฝนชะล้างฝุ่นไปเรียบร้อยเนี่ยอากาศในกทมดีขึ้นพอสมควรจนถึงกระทั่งอย่างสุดสัปดาห์แบบนี้วันเสาร์เนี่ยปรากฏว่าสถานการณ์ฝุ่นในกรุงเทพมหานครดีพอสมควรนะฮะไม่ว่าจะเป็นหลายๆพื้นที่เจอสีฟ้าเจอสีเขียวอากาศโอเคตัดภาพไปที่ภาคเหนือที่ผมตั้งใจจะไปสูดอากาศบริสุทธิ์ณวันนี้ยังส้มยังแดงอยู่หลายจุดไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่ไม่ว่าจะเป็นลำปางไม่ว่าจะเป็นตากก็ยังมีบางจุดที่ค่าฝุ่นเกินมาตรฐานพอสมควรนะฮะ
ถูกต้องฮะ ครับ กะจะหลบฝุ่น นะครับส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะเรื่องของสภาพอากาศนะครับที่มีการเรียกว่าลมเนี่ยมันดันขึ้นมาจากทิศใต้นะครับขึ้นไปอยู่ภาคเหนือมากขึ้นด้วยตอนนี้นะครับนะครับอีกหนึ่งเรื่องที่วันนี้ทาง
ครับ
NBT News จะพาไปติดตามด้วยนะครับก็คือเรื่องของเรื่องแปลกๆนะแปลกๆมีหลายอย่างนะครับแต่วันนี้จะพาไปดูถนนแปลกนะครับ
ครับ ถนนแปลก
ถูกต้องนะคุณผู้ชมลองคิดไว้ในใจนะครับว่าคำว่าถนนแปลกที่คุณผู้ชมคิดหรือว่าอาจจะเคยเจอมาบ้างเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูด้วยนะครับว่าถนนแปลกที่ชลบุรีเป็นยังไงครับ
แต่ว่าช่วงนี้ขออนุญาตเริ่มที่ปฏิบัติการในการกวาดล้างชาวต่างชาติที่หลบหนีคดีเข้ามาอยู่ในบ้านเรากันหน่อยผู้ชมฮะล่าสุดนะฮะทางตำรวจสอบสวนกลางเขาได้มีการแถลงนะฮะจับกุมหัวหน้าแก๊งขนยาเสพติดข้ามชาติหลังพยายามติดตามจับกุมเจ้ากลุ่มนี้แหละนะฮะมานานกว่า1ปีโดยผู้ต้องหารายนี้เนี่ยถูกศาลอังกฤษพิพากษาจำคุกถึง11ปีเนี่ย พลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยได้แถลงนะจับกุมนายริชาร์ด
ข้ามแดนนะครับ
ผู้ต้องหาลักลอบขนยาเสพติดจากอิตาลีเข้าสหราชอาณาจักรเนี่ยนายริชาร์ดเนี่ยขนยาเสพติดตั้งแต่ปี 59 มูลค่าในขณะนั้นเนี่ยประมาณ 8 ล้านปอนด์ถ้าตีเป็นเงินไทยก็บอกว่าราวๆกว่า 300 ล้านบาทเลยทีเดียวเนี่ย หลังจากนั้นเองศาลนะฮะก็มีคำพิพากษาในปี 61 ลงโทษจำคุกเป็นเวลา 11 ปีแต่เนี่ยริชาร์ดเนี่ยได้หลบหนีเข้ามาประเทศไทยหลังจากได้รับการประกันตัวระหว่างการพิจารณาคดีนะเดี๋ยวไปฟังเสียงตำรวจอธิบายเรื่องนี้กันหน่อยนะครับ
ซึ่งไอยาเสพติดที่ว่านะครับก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเมทแอมเฟตามีนเหลว หรือเป็นหัวเชื้อของเมทแอมเฟตามีนนะครับ ซึ่ง มูลค่าเนี่ยอยู่ประมาณ 8 ล้านปอนด์นะครับในขณะนั้นนะครับ ทางข้อมูลครับก็บอกว่าตัวของตัว ผู้ต้องหาเนี่ยนะครับก็ เรียกว่าอยู่ในกลุ่มหัวหน้าแก๊งนะครับซึ่ง เมื่อได้สารเสพติดหัวเชื้อนี้ไปเนี่ยมันจะสามารถไปทำได้จำนวนมากนะครับแล้ว ก็จะขายในอังกฤษและในยุโรปต่อไปนะครับ
โดยพลตำรวจโทจิรภพเองก็ได้บอกด้วยนะครับว่าผู้ต้องหารายนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ไทยได้รับการประสานตัวจากสหราชอาณาจักรในช่วงปี 2565 จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็พยายามติดตามสืบสวนสอบสวนแล้วก็ติดตามตัวใช้เวลาร่วมๆ1ปีนะครับจนพบตัวเมื่อวานนี้จับกุมได้ที่สุขาภิบาล 5 ที่แขวงท่าแร้งเขตบางเขนกรุงเทพและสำหรับนายริชาร์ดเนี่ยมีประวัตินะครับว่าเดินทางเข้าออกประเทศไทยบ่อยครั้งในอดีตก็เคยมีภรรยาเป็นคนไทยด้วย แล้วก็ไม่ได้มีข้อมูลประกอบอาชีพที่ชัดเจนขณะที่อยู่ในเมืองไทย เจ้าหน้าที่นะครับกำลัง ตรวจสอบเพิ่มเติมนะว่าจะไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจสีเทาอีกด้วยหรือไม่นะครับ
ซึ่งไอ้ยาเสพติดที่ว่านะครับก็จะเป็นเขาเรียกว่า จากการซักถามนะครับก็คือ เขาเนี่ยเป็น ลูกครึ่งนะครับลูกครึ่ง ไอร์แลนด์กับอังกฤษนะครับซึ่งเขาสามารถไปขอพาสปอร์ตใบใหม่ขึ้นมาได้นะครับพอขึ้นได้พาสปอร์ตใบใหม่ได้ชื่อใหม่ทำให้เขาสามารถเดินทางออกนอกประเทศได้ครับแล้วก็มากบดานในเมืองไทย
อยู่เมืองไทยเขาประกอบอาชีพอะไรไหมคะ
จากการซักถามก็ยังไม่มีอาชีพชัดเจนนะครับ ก็เราอยู่ระหว่างสืบสวนขยายผลต่อไปครับ เท่าที่เขาให้การเขาบอกว่าเมื่อก่อนเขาเป็นวิศวะนะครับแล้วเขาอ้างว่าที่เขามาเมืองไทยเนี่ยเขาก็มาเจอผู้หญิงไทย แล้วก็มีลูกด้วยกันนะครับ2 คน แล้วเขาก็สามารถ ทำในอาชีพวิศวะเนี่ยโดยอยู่อังกฤษครึ่งหนึ่งอยู่เมืองไทยครึ่งหนึ่งนะครับแต่อันนี้เราก็ไม่ปักใจเชื่อนะครับนี่คือคำให้การของเขา ครับแต่ในประเทศไทยเนี่ยเราตรวจไม่เห็นการทำงานของเขาที่เป็นหลักแหล่ง นะครับก็มีข้อสันนิษฐานว่าก็อาจจะประกอบธุรกิจสีเทาก็เป็นไปได้ครับ
ทางนี้ทางตำรวจก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะบอกว่าจากการสอบสวนนายริชาร์ดเนี่ยก็ยอมรับนะว่าเขาเนี่ยเป็นบุคคลตามหมายจับจริงเนี่ยแล้วก็ยินยอมให้ส่งตัวกลับสหราชอาณาจักรเนี่ยซึ่งทางการไทยก็จะดำเนินการส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนให้กับสหราชอาณาจักรตามลำดับขั้นตอนต่อไปนะครับ
ครับ